เขาบอกว่าเติมได้ไม่อั้นเป็นแบบบุฟเฟ่ต์อุ้ยลุง
อุ้ยทำสดทุกอันเลยอัน
ของโปรดฉันผัดผักบุ้งไฟแดง
โอ้นี่ผัดสดๆเลยเนี่ยนี่ครับทำสดๆตรงนี้เลย
ทำสดสดร้อนๆเลย
อุ้ยหอมมากเลยสักจานไหม
เฮ้ยต้องจัดแล้วกินกับข้าวต้ม
อันนี้คือข้าวต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
นี่ครับเป็นต้มเลือดหมูทำสดๆเลยนะโอ้ยนี่หม้อตรงนี้เลย
ของชอบ อันนี้โจ๊ก
โจ๊กหมูอันนี้อะไรอ่ะสวัสดีครับ
ไข่กระทะ
อุ้ยอันนี้เป็นไข่กระทะ
ตรงนี้คือไก่กระทะ
อ๋อสั่งสดๆได้เลยนี่เขาทำตรงนี้เลยแล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้ไข่ชั้น
ไข่ดาว
ไข่ดาว
อุ้ยอาหารแบบเยอะมากเลยอ่ะอ๋อนี่เป็นแบบไอชุดเบรคฟาสต์
อันนี้ใช่เป็นแบบไส้กรอกแฮมนะคะนี่อันนี้สปาเกตตี้
แฮม นี่สาย western
ใช่
เฮ้ยดูฝั่งนี้อะไรเนี่ยดาวเราบอกเลยอันนี้เด็ดทำสดเลย
ขนมครกทำสดๆเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อุ้ยทำสดๆเลยเนี่ย
ถามหน่อยได้ไหมคะอาหารเช้าที่นี่เติมได้ไม่อั้นจริงไหมคะ จริงใช่ไหมคะนี่ค่ะทุกคนอาหารเช้าที่นี่เติมแบบไม่อั้นเลยค่ะมีขนมครกด้วยนะ
อ๋อ ทำสดใหม่ทุกอันเลย
ใช่
เนี่ยเห็นไหมเขาทำสดๆใหม่ๆเลย
เอา4 จานเลย หิวข้าวมามีหิวข้าว
เ <laughs> จะได้หิวข้าว อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยไข่ออนเซ็น
อันนี้ไข่ออนเซน
นี่ก็ทำร้อนๆเลยนะ
อันนี้จะเป็นเมนูแบบ
ข้าวต้มกุ้ย
ใช่
นี่ครับมีเครื่องเคียงเยอะมากเลยข้าวต้มกุ้ยคือเราตักกินได้เลย
เฮ้ย ของกินเยอะมากเอ้ยของโปรดฉัน
นี่อย่างนี้
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เฮ้ยเขาพามาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ทำเป็นแบบม้วนๆเลย มีอะไรอีกเหรอลุง
เนี่ยมาดูตรงนี้เดี๋ยวพามาดูตรงนี้รายอาหารจะมีอะไรอีก
เฮ้ย อันนี้ผัดบรอกโคลี
แล้วก็
อันนี้ไก่น้ำแดง
โอ้ยดู
เธอรู้ไหมว่าฉันจะเอาอะไร
เพราะว่าเธอต้องผัดผักบุ้ง
เออเธอรู้ได้ไง
เชอรี่กินอะไรลูก
เอาผัดผักบุ้งไฟแดงอีกจานหนึ่ง
กินโจ๊กเหรอ โอ้กินข้าว
กินข้าว
นี่
ผัดผักบุ้งไฟแดง
พี่ก็ทำสดๆเลย
ใช่
ขนมครกแน่นอนแหละเธอไม่พลาด <laughs> เอาไปเลย
ขนมครกเอาไปเลยไหม
ถือไปเลยเราว่าเธอต้องเดินหลายรอบอยู่แล้ว
ใช่เราอยากกินเยอะมากเลย
เดี๋ยวเราถือช่วยมา
เอาสองเลยลูก
อ่ะสองเลย <laughs> อันนี้อะไร
วันนี้ธีมเขียวค่ะใส่เสื้อสีเขียวก็กินอะไรเขียวๆมาไม่กินใบตองข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วยังเขียวไม่พอ
กินใบตองแล้ว <laughs> อันนี้หมูปิ้ง นี่
ผัดผักบุ้ง
ขาดแต่สตอเท่านั้นแหละ
ธีมเขียวค่ะแต่สตอท็อปปิ้ง
เจริญอาหารมาที่นี่น้ำหนักขึ้นแน่นอน
อุ้ย คุณอีหลีเลย
แต่ละมื้อนี่แบบ
เป็นแบบบุฟเฟ่ต์แล้วเติมได้ไม่อั้นมันจะไม่ขึ้นได้ยังไง
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
ผลไม้
เฮ้ยเขาใส่ตู้ไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่เป็นผลไม้นะ
แช่เย็นไว้เลยเวลากินเย็นๆอ่ะมันจะอร่อย
นี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกขนมปังปาท่องโก๋กะจะเอาให้หมดเลย
แล้วเราเขียนลงแบบนี้ได้ไหม
แก๊งนี้
สายหวาน ไม่เน้นลดหุ่นค่ะเน้นเพิ่มน้ำหนัก มุมชงกาแฟนะคะแล้วก็มีชานมช็อกโกแลตเป็นเครื่องชงอัตโนมัตินะคะอุ้ยมีหลายอย่างมากลุง
อ่า ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะมาก
แก๊งนี้
แก๊งอะไรเราจะตะเข็บแตกไปด้วยกัน
แก๊งตะเข็บแตก โคนมากินข้าวกัน
เป็นผู้หญิงที่กินน้อย
น้อยมากที่จะไม่กิน ลีน่าเธอแบบเฮ้ยโดนโจ๊กอะไรเขาเนี่ย
ต้มเลือดหมูค่ะ
ตอนนั้นหมู
แหมไม่ได้กินแค่ต้มเลือดหมูนะคะเต็มโต๊ะที่ของลีน่า
เชอรี่อร่อยไหมลูก
โอ้ยอยู่แก๊งนี้ได้สายกินเหมือนกันอุ้ยหลายเมนูเต็มโต๊ะเลยค่ะทุกคนใครว่าคุ้มบ้างคอมเมนต์มาหน่อย
อาหารเช้าที่นี่นะเป็นแบบบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เติมได้ไม่อั้น
เติมได้ไม่อั้นเลย
แล้วดูบรรยากาศมีบ่อปลาคาร์ฟด้วย
นี่ให้ดูปลาด้านล่าง
เนี่ยครับโอ้ยนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลานะคะมาดูว่าปลาที่นี่เยอะไหมคะทุกคนนี่เลยปลาเฮ้ย
มา เฮ้ย อันนี้ปลาอะไรปรากฏว่าอะไรนะ
ปลาโก
กินตลอดเวลา
ปลาอะไรนะ
ปรากฏว่ากินตลอดเวลา
เอา อุตส่าห์ชงให้แล้วนะ
ต้องแบบนี้สิ
ไม่เอาปรากฏว่าเป็นคนสวยเหรอ
ปรากฏว่าเป็นคนสวย
เอาใหม่เอาใหม่คัดคัดคัดเอาใหม่ฮะ
อ๋อโยนสักทีน้องบอกโยน
โยนสักที เอาช่วยเอาช่วยกันโยนช่วยกันโยนมาไหมมาไหม
โอ้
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 ว้าว
นี่ครับใครว่าสวยบ้างบวกหนึ่งมาให้หน่อยก็คือเรากินข้าวไปแล้วก็มาดูปลาไปอย่างนี้เลย
ใช่
นี่ใครชอบแบบนี้บวกหนึ่งมาเลย
นั่งหย่อนขากินข้าวไปให้อาหารปลาไป
เอ้ยเชอรี่ชอบเลยอันนี้
มีกี่ตัวคะปลา
สอง
สองยกนิ้วหน่อยค่ะยกนิ้วหน่อย
นี่
นี่สองตัว น้องเชอรินนะชอบให้อาหารปลาส่วนพ่อชอบให้อาหารโค
โคอะไรอ่ะ
โยตี้
พูดอะไรไม่เกรงใจแม่เขาเลยแม่เขานั่งอยู่ข้าง
อันนี้ชื่อว่าที่พักอะไรนะ
ที่พักชื่อว่าอนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะที่นี่ฟรีกิจกรรมล่องแพเปียกสวนน้ำพายเรือคายักด้วยค่ะทุกคนฟรีอาหาร3มื้อเลยค่ะทุกคนอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นเป็นแบบบุฟเฟ่ที่เติมได้ไม่อั้นค่ะทุกคนราคานะคะ 3,990 บาทต่อ 2 คนนะคะตกคนละ 1,995 บาทใครอยากตามมานะคะตามมาได้เลยที่อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทกาญจนบุรีค่ะทุกคนมาคอมเมนต์หน่อยในราคานี้คุ้มไหมมาคอมเมนต์กันหน่อยค่ะทุกคน
ทำไมต้องปิดท้องอ่ะ
อุ้ย
เก็บทรงไม่อยู่
มันแน่นอก ต้องยกออก
หมดหรือยังกระดุม
หมดแล้ว
มาที่นี่ไม่ต้องกลัวผอม
ใส่เอวหลวมมาเพราะว่าเผื่อไง
เผื่อ
แล้วเปิดแล้ว